บรรยากาศตลาดแลงเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาลาวเหนือครับ แม่ค้าเพิ่นนั่งขายข้าวหลามครับ อยู่ทางเข้าของตลาด เป็นตาแซ่บเนาะแม่ค้าเนาะ อันนี้ขายจั่งใดสินะ
ตัวนี้สามพัน
อ๋อ สามพัน อันนี้เด้
ว่าเมียทางอ่ะ สามพันตัวนี้ ห้าสิบสามบัง
อ๋อ สามบังห้าสิบพันกีบ ข้าวหลามเมืองสิงห์
เอาข้าวสาลีแล้วนะ
ขายอยู่หน้าทางเข้าตลาดเลยพี่น้อง บ่ายสามโมงแลงครับที่ตลาดแลงเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาครับ บรรยากาศชาวลาวเหนือนั่งขายสินค้าอาหารพื้นบ้านพี่น้อง
เว้ยซอยแม่เด้
โดย
ซื้อซอยแม่เด้ ข้าวหลามมาสิบพันนะ
ข้าวหลามพี่น้องบังละสิบพันกีบ ข้าวหลามเมืองสิงห์ใส่หยังแม่แม่ค้านี่
ใช้อัน อ้อย ถั่วดิน
ใส่อ้อยวะ โอ้ โดย ข้าวหลามเมืองสิงห์พี่น้องบังยาวๆเด้ นี่ มีบังสิบพันสามพันกีบพี่น้อง หอม มาที่เมืองสิงห์นี่อากาศถึงกับเย็นไปหาหนาวเลยครับ ใส่มักถั่วดินใส่น้ำอ้อยพี่น้องออกแดงๆนะ หวานมัน มันถั่วดินพี่น้องเอ้ย ข้าวหลามที่เมืองสิงห์นี่ครับข้าวนี่เพิ่นจะบดให้มันละเอียดเลยครับพี่น้อง มันจะบ่เป็นเม็ดคือบ้านเฮานะนี่ครับ จะใส่ถั่วดินกับน้ำอ้อยครับ นักเรียนเมืองสิงห์ขายมักแตงโมนุ่มมักใหญ่พี่น้อง ลูกเท่าไหร่ไหมค้าสินะ ราคาเท่าไหร่นี่สินะ
โลสิบพัน
อ๋อขายเป็นโลเนาะ โลสิบพันกีบพี่น้องครับเนื้อเป็นใหญ่เลยนี่ ก็เป็นห้าโลพอดีด้วยนี่นะ <laughs> หน่วยใหญ่เนาะ เอาเพชรก็มาใหญ่ครับพี่น้อง ช่วงเย็นก็พอมีอาหารให้เราได้ ชมได้กินครับ ในตลาดแลงเมืองสิงห์ ถ้าแม่นว่ามาตอนเช้าที่ตลาดเมืองสิงห์ของจะขายหลายอลังการเลยครับพี่น้อง กล้วย มะแตง มะเขือลาย อาหารพื้นบ้าน มากยังไม่ค้าสินะ
มักหลอด
มากลอดส้มวะ
แซ่บจิ้มเบิ้ง
มันสิบ่ส้มตีไหมค้า
บ่สูงแซ่บ
มากลอดครับพี่น้อง ผลไม้วะเนาะ
จ้ะ
อืม ออกส้มๆฝาดๆหน่อยหนึ่ง
หวานนี่หวานนี่ฝาดหน่อยนึงอันนี้นี่สูง
ร้านขายปลาครับ ปลายังไม่ค้าสินะนี่ ซื้อปลาจากบ่
อันนี้ปลาจาด
ปลาจาด
อืมปลาปีกเหลืองเอ่อปลาหางแดงอันนี้
ปลาจาดปลาหางแดงเนาะ
อืม อันนี้เนี่ยปลาปีกเหลืองปลาสะไคร้
โอ้ ปลาปีกเหลือง
ปลาสะไคร้ปลาปีกเหลือง
โดย ข้าอ่อนแล้วก็มีเห็ดกับผักคะพี่น้องร้านนี้นะ
สิบพัน สามารถสองพัน
ปลาสะอีน้อยครับร้านนี้ครับ ปลาสะอี บรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดแลงเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาครับ วิธีชาวลาวเหนือนั่งขายอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านพี่น้อง ปลาบางข้าวหลามมักแตงโม มักลอดแล้วก็มักแตงครับ มาคืนนู้นเป็นไงเลยพี่น้องตอนนี้นะนี่ ต้นหอมที่เมืองสิงห์ครับต้นบักใหญ่เลยพี่น้องนี่ครับ ต้นหอม อันนี้แม่ร้านขายหอยครับ หอยเมืองสิงห์ด้วยบักใหญ่เลยพี่น้องเลย อันนี้น่าจะเป็นหอยเชอรี่ครับที่เป็นปอกแล้วนะ
ยุ่มเมียเมียเลยนี่มา
ส้มเมืองสิงห์ครับ อันนี้ส้มเมืองสิงห์บ่แม่ค้านี่ หรือว่าส้มจีนนี่
ดาวสมจิน
ส้มมาจากจีนเนาะ
นี่กินอยู่นี่นี่
โอ้ตัวใหญ่เนาะแซ่บบ่
แต่เถอะ
เป็นส้มเขียวหวานมาจาก ประเทศจีน
เอาเราหัวพวงเรา
อืม หวานดีพี่น้อง
มาคืนนี้
ผมไม่ส้มเลยหวานข้างหน้า
หวานได้แต่ว่าหวาน บ่สูงได้
ผลไม้ครับ แก้วมังกรมักส้มจีนเป็น ผลไม้นำเข้าจากจีนครับ มะฮุ่งใหญ่แล้วก็มะเพชรใหญ่พี่น้องป้าโถ เพชรจะบ่พอค้าสินะ
กินเบิ่งดู ลองบ่ดูเจ้าของฮะ
<laughs> ญาติพ่อค้าขาดทุนบุญค่ากินเละ
บ่บ่ขาดบ่ขาด
เอาให้ซิมเอาซีซีเลี้ยงนี่ <laughs> พี่น้อง <laughs> เข้ามาข้างในมักส้มเกี้ยงและหลายพี่น้องมีทั้งหน่วยใหญ่หน่วยน้อยครับ โลละสามพันกีบ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในของตลาดจะเป็นโซนขายพวกข้าวซอยแล้วก็ข้าวเปียกเส้นเฟือพี่น้อง นี่ครับ ตลาดใหญ่ครับแต่ว่าถ้ามาตอนเช้าๆนี่ของขายจะวางเต็มลานเลยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเช้าก็จะพามาเลาะชมตลาดเช้าเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาครับพี่น้อง วันนี้กลับมาหาแนวกินแรงแล้วก็เบิ่งบรรยากาศ ในตลาดบึงชาวลาวคนขายอาหารขายสินค้าอาหารธรรมชาติครับ ตื่นเช้าเดี๋ยวตื่นเช้ามาหาเลาะกินเบิ่งบรรยากาศชาวลาวขายของครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ส้มมาจากประเทศจีนครับหน่วยบ่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เรียกว่าหน่วยใหญ่ขนาดพี่น้องมักส้มนะนี่ ดูนะ นี่เป็นจุดที่มีสินค้าอาหาร ขายหลายครับ อาหารเราก็จะเป็นพวกผักพี่น้อง หอย หอยจูบ ผักบุ้งครับร้านนี้นะ ผักบุ้งผักรวม สับปะพิใบบอนอันนี้ฮะ ผักกูดร้านนี้ครับ เห็ดขาว เมนูปลาครับ ไส้กรอกหมูครับพี่น้องร้านนั้นนะ จุดนี้ถ้าอยากเห็นบรรยากาศสินค้าอาหารพื้นเมืองหลายๆต้องมาตอนเช้าพี่น้อง
รสหวาน
บรรยากาศคักขนาดพี่น้อง พี่น้องหลากหลายชนเผ่านั่งขายเครื่องขายอาหารสินค้าธรรมชาติบักแตงหน่วยใหญ่เนาะแม่ค้าเนาะ บักแตงที่เมืองสิงห์พี่น้องหน่วยใหญ่ขนาดเลย บักกล้วยก็ใหญ่พี่น้องมีแต่เจ้าใหญ่ๆเนาะแม่ค้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันที่ตลาดเช้าเมืองสิงห์มาเบิ่งบรรยากาศชาวลาวหลากหลายชนเผ่าเอาสินค้าของป่าธรรมชาติมาวางขายในตลาดเมืองสิงห์แขวงหลวงน้ำทาสปปลาวครับแล้วเจอกันด้วยพี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าทางเข้าตลาดเมืองสิงห์ครับ ก็จะมีร้านพวกร้านขายรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวกสินค้า เบตเตอร์เลสข้าวสารแล้วก็มีมะแตงโมหน่วยใหญ่ครับข้างหน้านั้นแล้วก็มีร้านขายน้ำปั่นครับวันนี้ ซึ่งเป็นใจกลางเมืองสิงห์ครับ